สวัสดีครับ ผมสุริต้านะครับขอนำนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวัน จันทร์กลางเดือนที่ สิบหก มิถุนายนนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลยังคึกคักน่าติดตามนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่นะครับในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณหรือก็แนะนำนะครับราย แอท swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึง สามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่รายแอด swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งเตะกันที่สนามกลางประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเกมระหว่างโบคาจูเนียร์ทีมลีกอาร์เจนตินาพบกับเบนฟิก้าทีมลีกโปรตุเกสโบคาจูเนียร์ถือว่าเป็นทีมดังของอาร์เจนตินาและเป็นยอดทีมของอเมริกาใต้นะครับแต่ปัจจุบันมาตรฐานฟอร์มการเล่นศักยภาพพวกเขาตกลงไปเยอะในช่วง สองถึงสาม ปีหลังสุดนะครับและสภาพทีมชุดนี้พวกเขาขาดแกนหลักอย่างหลุยส์อัดวินกูล่าและเอดินสันกาวานี่ที่บาดเจ็บนะครับตัวนี้ครับผมมองว่าทำให้เรื่องของเกมรับและเกมลุกลดความน่ากลัวลงไปเยอะเจอกับทางเบนฟิก้านะครับซึ่งเตรียมตัวเล่นรายการนี้แบบค่อนข้างพร้อมนะครับแล้วก็ในแง่ของสภาพทีมแท็กติกการเล่นดูลงตัวมากกว่าวันนี้แนวรุกตัวเก่งอย่างอังเคลดิมาเรีย วานเจลิฟพาปริดิสไอเมนคอชชูและเคเรมอักตูโคกูต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับเรื่องของเกมลุกดุดันวูว่ามากกว่าแล้วก็เรื่องของการยืนระยะความแน่นอนผมมองนะครับว่าเหยี่ยวลิสบอนยังดูดีมากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้ลูกเกมที่น่าจะเปิดกันพอสมควรครับสุดท้ายแล้วเชื่อว่าทีมดังของโปรตุเกสจะสามารถบดเอาชนะเก็บสามแต้มได้ตามต้องการเชียร์เบนฟิก้านะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกยุโรปศึกพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับเป็นเกมระหว่างดร็อกดาเปิดบ้านพบแชมร็อกโรเวอร์เจ้าถิ่นดร็อกดาเกมนี้ได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์นะครับและตอนนี้อยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีไร้พ่ายมา ห้า เกมแต่วันนี้ถือว่าเจองานหินนะครับเนื่องจากรับมือจากฝูงแชมร็อกโรเวอร์ซึ่งผลงานฟอร์มการเล่นครบเครื่องต้มยำกว่าเยอะนะครับสไตล์การเล่นของแชมร็อกเป็นทีมที่อาจจะไม่หวือหวานะครับแต่เรื่องของความแน่นอนค่อนข้างสูงนะครับแล้วเกมลุกใช้โอกาสไม่เปลืองยิ่งถ้าดูจากผลงานนอกบ้านช่วงหลังเนี่ยพวกเขาค่อนข้างชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับผมมองว่าเล่นกันไปแล้วเข้าทางแชมร็อกนะครับสุดท้ายเชื่อว่าจ่าฝูงจะสามารถบุกมากำชัยได้ตามเป้าหมายเชียร์แชมร็อกโรเวอร์นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอล สโมสรคืนวันจันทร์นะครับเชียร์เบนฟิก้าและแชมร็อกโรเวอร์ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ